แล้วในหนึ่งกีฬามีกี่สโมสร ในหนึ่งสโมสรถ้าสโมสรใหญ่ต้องการกี่คนนึกออกว่าเออนั่นแหละในในความคิดผมผมจะคิดผิดหรือว่าเหนื่อยแต่ว่าแต่ว่าเรียนมาแล้วผมก็ไม่ได้อะไร
แต่ผมไม่เข้าใจที่ว่า แต่ผม แต่ผมไม่เข้าใจว่า วิชาการกีฬามันสี่ปีใช่ไหมแต่คนที่เรียนปบัณฑิตในมสี่นั้นจบวิชาการกีฬาเพมาเรียนต่อสองปีอีก
อืม
แล้วผมถามว่าทำไมไม่เรียนครูพละเลยบอกสองไม่ติด ผมเป็นกรรมการสัมภาษณ์เลยแล้วนี่ผมสัมภาษณ์เด็กนิตินะ ปีหนึ่งหกร้อยคน ผมถามอาจารย์ในคณะเลยว่านี่การเปิดมา 20 รุ่นแล้ว มีใครเป็นอัยการเป็นผู้ขายยังเขาบอกไม่มีที
อืม
ผมถามว่าแล้วจุดประสงค์รับมาหกร้อยเพื่ออะไรค่าเทอมเหรอไม่ใช่เด็กจบออกไปทำงานเยี่ยมเลยกูจับแก๊ปป้ากูว่าเรียนมาจบปตรีแล้ว
นั่นแหละสงสัยไหมแล้วคุณบอกว่ากว้างกว่าคุณ ผมบอกแล้วว่าแต่ละคนมันแล้วแต่จังหวะชีวิต
คือ ไม่ไม่คุณฟังผมนะ
นี่ผมจบมาคุณยังไม่ได้ทำงานเดียวผมเลยนะเออ
คุณคุณคุณ คุณฟังผมนะ
ไม่ได้หรอกพี่ภูมิเล่นเรื่องผมเลย
อาถูก
ไอ้ภูมิเล่นภูมิไม่ได้ทำงานเหมือนกันแต่ว่าผมอยากทำธุรกิจของตัวเองก็จบ
ไม่
ใช่
เหมือนผมผมผมใจผมมันผมผมอยากทำผมสบายใจ
คือผมเล่าให้ฟังนะน้องรุ่นน้องผมนะที่บ้านเขาพ่อเสียที่บ้านลำบากมากทำงานเดิมทีทุกวันนี้ผมไม่ได้บูลลี่แต่คือเรื่องที่ยังเคยมาดูว่ามันดี ทุกวันนี้
ก็ครั้งก่อนผมชนะสองไง
ทำงานไม่ได้อยู่บ้านอยู่พักลุงผมไม่มีงานทำไม่มีอะไร
ผมนึกออกผมนึกออก
แล้วแบบกลับไปตัดยางมัน
ยิ่งยิ่งไม่รู้จักใครไงคุณ
ใช่คุณ ไอ้ผมกับคุณยังโชคดีแบบ
ผมผมว่าผมว่าไอ้เนี่ยสำคัญนะใช่ไหมอ่ะสำคัญนะคุณว่ารู้จักใครบ้างเพราะว่าอะไรบ้างนั้นยิ่งรู้จักคนคนเยอะเหมือนคุณกว้างอ่ะกว้างอ่ะนึกออกป่ะคือ
คือผมไม่อยาก ผมไม่อยากให้ใช้คนนี้ก่อนอยากใช้ตัวเองก่อนความหมายผม
ผมว่าคนหนึ่งคนมันไม่สามารถ มันไม่ใช่ไม่สามารถนะมันสามารถได้นั่นแหละแต่มันยากว่ะเสียงคุณดังแค่ไหนอ่ะ
ตัวเสียงดังชัดแล้วผมนะตอนนี้นิ่งๆเยอะเลย
ก็ประมาณนั้นแหละคุณนี่ในความคิดผมนะมันเหมือนทั่วไป มนุษย์มันสัตว์สังคมคุณมันคนเดียวมันมันทำได้ไหมมันทำได้คุณเหมือนเหมือนแบบสู้จนจนเก่งจนแบบประสบความสำเร็จในหนึ่งคนแล้วในหนึ่งคนที่คุณเห็นนั้นบางทีนั้นมีกี่คนในกี่พัน
เพราะว่าผมอาจจะรู้จักเด็กลำบากมาทั้งหมดก็ได้คุณคุณเข้าใจไหม
เข้าใจ
แต่แอครู้จักไหมที่ศักดิ์เพื่อนผมเริ่มที่แม่ไม่ใช้หรือห้าหมื่นก็มันทำงานเองที่สองเดือนไม่ต้องหาทำมันก็อยู่ได้
นี่อ่ะเหมือนผมจบมาผมจบมาถ้าถ้าผมถ้าผม ถ้าผมรู้ว่าตอนนี้ผมจะมาสอนแบบผมมาทำเกี่ยวกับธุรกิจเนี่ยผมผมทำเกี่ยวกับปลาใช่ไหมผมชอบเกี่ยวกับปลาผมชอบเกี่ยวกับกีฬาใช่ไหมถ้าตอนนั้นผมเลือกไม่ไม่ประมงก็เลือกกีฬาผมก็มาต่อยอดในสิ่งที่บอกผมได้อะผมไม่ต้องไปหาเรียนเพิ่มทีถูกไหมตอนนี้ผมต้องมาหาเรียนเพิ่มอยู่ถึงแม้ที่เรียนไปมันเสียเวลาไหมคุณเพราะผมไม่ได้ทำงานตามนั้นแต่
ไม่คุณคุณทำได้วันนี้ ก่อนผมขอย้อนเลยนะ
แต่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 ฟังก่อนคุณแต่แต่แต่วุฒิที่ผมมีมันก็ไปสมัครงานได้
เอาคุณ อ่า
อ่าตามนั้น
อ่า คุณคุณฟังผมนะอะไรมันคุณพลาดเองตอนมัธยม
อ่าใช่
คุณต้องรู้ก่อนว่าคุณจบมาคุณอยากเป็นอะไร
เอ้าคุณแล้วถ้ามันไม่มีคำว่าอ่ะเวลาคุณคุณเคยแบบขับรถเข้าซอยแล้วซอยตันไหมอ่ะ
ไม่คุณ
คุณคุณทำไงอ่ะคุณก็ต้อง
มันมันมันเป็นการศึกษาไทยผมพูดเลย
ออกมาไง
ผมพูดเลย
มันตั้งแต่นู้นแล้วคุณตั้งแต่ตู้
ไอออฟถามว่าอยาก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 เป็นอะไรอยากเป็นกินตัวเอง เรียนบริหารผมไม่ติดนะ แล้ว